สวัสดีค่ะทุกคนแต่งตัวไปทำงานกันเลยค่ะ วันนี้เราทำงานกะดึกกันค่ะ บ๊ายบาย นั่งรอรถวนไปค่ะ นิดหน่อยเปีย ดูบรรยากาศที่หน้าหอพักกันเลยค่ะ ส่วนด้านหน้านะคะเป็นร้านขายของค่ะ ตึกที่เราอยู่นะคะ ตึก A ค่ะ ขึ้นรถไปทำงานกันเลยค่ะ นั่งกับเปียนะคะ ข้างๆก็เป็นแอนนะคะ ดูบรรยากาศนั่งรถไปทำงานยามเย็นกันค่ะ สวยมากเลย ถึงโรงงานแล้วค่ะ เดินไปเพื่อสแกนบัตรกันค่ะ เจอน้องเปียเช่นเคยค่ะ สแกนบัตรเข้างานกันเลยค่ะ ถึงล็อกเกอร์แล้วค่ะ เปลี่ยนรองเท้ากันเลยค่ะ เพื่อไปทานข้าวค่ะ ทานข้าวกันค่ะทุกคน ทานข้าวเสร็จเราเข้างานกันเลยค่ะ วันนี้2 ทุ่มวนไปค่ะ ไปทำงานแล้ว เลิกงานแล้วค่ะทุกคน ดูบรรยากาศตอนเดินขึ้นรถกันค่ะ เดินหารถกันค่ะ คันไหนดีนะ ขึ้นรถแล้วค่ะ เจอเพื่อนด้วย เจอนิดหน่อยค่ะวันนี้ สู้ๆค่ะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย